สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สวนของเรา จะพามาดูการทำสาโทเอาไว้ต้อนรับปีใหม่นะครับ เอาไว้กินกันในครอบครัวปีใหม่ ทำนิดๆหน่อยๆไม่ได้ทำเพื่อจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
เรามาเริ่มต้นขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ คือขั้นตอนแรกก็คือนึ่งข้าวเหนียวครับ นึ่งข้าวเหนียวใช้ข้าวเหนียวเก่านะครับ อันนี้สีมันจะออกเหลืองๆก็คือใช้ข้าวเหนียวเก่า นึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วเราก็จะเอามาทำการล้างข้าวเหนียวให้ยางมันออกให้หมดนะครับ ที่เราใช้ข้าวเหนียวเก่าเพราะว่ายางมันจะน้อยกว่าข้าวเหนียวใหม่นะครับ แล้วก็เวลาล้างมันก็จะง่าย แต่ ถ้าบางคนที่ทำทำข้าวหมากขายอ่ะเขาก็จะใช้ข้าวเหนียวใหม่เพราะว่าสีมันจะออกสีขาวสวยใช่ไหมครับ แต่อันนี้เราจะทำเป็นสาโทเราก็จะใช้ข้าวเหนียวเก่า เพราะว่ายางมันน้อยกว่าข้าวเหนียวใหม่
ไม่ต้องถ่ายหน้าก็ได้อาย
เล่นเลยก่อน
เล่นแล้ว เมื่อล้างข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็เอาใส่ นี่ครับอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ เรียกอะไรไม่รู้ เขาเรียกอะไร เอาให้มันแห้งๆก่อนสะเด็ดน้ำก่อน นี่ครับได้อย่างนี้แล้วเราก็ ลวกขึ้นมา ได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปตากไว้นะครับ ครับอันนี้ข้าวเหนียวเราก็ ตากลมไว้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาตำคือแป้งข้าวหมาก ห้าลูก ห้าโลก็ใส่ห้าลูก เดี๋ยว หกลูกก็ได้ใส่ไปหกลูก ห้าโลไม่พอทั้งหมด
ถ่ายคนรูปหล่อ
นี่ครับเรา เราก็คลุกเคล้าแป้งข้าวหมาก เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่กระติก ใส่กระติกเรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เจ็ดวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาผ่าน้ำจากคลิปที่แล้วนะฮะ เราได้ หมักสาโทไว้อันนี้ก็ได้กำหนดแล้วครับ เจ็ดวันเราจะผ่าน้ำ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการผ่าน้ำ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดฝาไว้เก่า
ผม ปิดฝาให้แน่น
ร้อย
ปิดฝาแน่นๆ
สิบห้าวัน